ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะเอ่อขอต้อนรับสู่ห้อง webinar ของ Twoplussoft นะคะ ดิฉันชุตินันท์ค่ะ Twoplussoft ค่ะ คุณภูวนาถอยู่ไหมคะ คุณพานุอยู่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อยู่ครับ
เริ่มเลยไหมคะพี่
เริ่มเลยครับ
ลูกค้าเข้ามาสิบสี่ท่านแล้วนะคะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยแล้วกัน ดิฉันชุตินันท์ค่ะ นัตตี้ค่ะ จาก Twoplussoft ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีมงาน Twoplussoft ของเรานะคะ จะมา live webinar ค่ะ ในหัวข้อการดึงข้อมูลรายละเอียดอาคารจาก Revit ไปแสดงเป็นกราฟนะคะ ได้แบบต่างๆบนเว็บค่ะ ซึ่งเป็นการต่อยอดประโยชน์จากโปรแกรม Revit นะคะ ซึ่งคิดว่าทุกๆท่านในห้องนี้น่าจะรู้จักโปรแกรม Revit กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง Revit เนี่ยเป็นโปรแกรมออกแบบโมเดลรายละเอียดอาคารค่ะ หรือว่า บิม ภายใต้ Autodesk Platform ค่ะ ผู้ใช้งานเมื่อออกแบบแล้วค่ะ ก็จะได้ไฟล์ Revit ที่มีข้อมูล Data นะคะ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลหรือว่าไฟล์ตรงนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ เช่น การนำไปแสดง report ต่างๆ ค่ะ ก็จะเห็นได้เป็นอย่างง่ายแล้วก็ชัดเจนขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะโชว์ใน concept การนำออกไปด้วยโปรแกรม Power BI ค่ะ ตัวโปรแกรม Power BI ค่ะ เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจนะคะ แล้วก็สร้างรายงานได้อย่างน่าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกราฟ การสร้างแดชบอร์ดค่ะ ก็จะได้ข้อมูลแบบเป็นศูนย์กลางค่ะ แล้วก็อัปเดตได้ทันทีค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้งานนะคะ สามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็รายงานได้จากทุกอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น mobile หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ช่วยให้ได้ข้อมูลครบทุกด้านค่ะ แล้วก็เพื่อการประโยชน์เพื่อการประกอบการตัดสินใจต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ชุตินันท์หรือว่านัตตี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำวิทยากรสองท่านที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ท่านแรกจะเป็นคุณภูวนาถลิ้มสุขเกษมค่ะ เป็นอาชีบัต Revit Support นะคะ แล้วก็ท่านที่สองค่ะ จะเป็นคุณพานุนินฟุ้งขจรค่ะ ทำหน้าที่ บี ไอ Support นะคะ ขออนุญาต ส่งต่อให้กับคุณภูวนาถนะคะ ในการนำเสนอท่านแรกเลยค่ะ
อ่าครับ ผมหัวหน้าลิงเกษมสุขนะครับอ่าของผมในส่วนของผมจะเป็นตัวออก report ของตัวโมเดล Revit นะครับ ว่าข้อมูลที่ได้จากตัว Revit มีอะไรบ้าง สามารถเอาไปโชว์ใน Power BI เห็นความแตกต่างระหว่างตัว report ของตัว Revit กับตัว Power BI ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆหนึ่งการออก report ของตัว Revit นะครับ โดยใช้ Schedule นะครับในการออก report ตัวนี้ จะได้เป็น text file มา อ่านะครับ ขั้นแรกที่ผมจะโชว์จะมี สอง ตัวอย่างก็คือตัว Room กับตัว Furniture นะครับ เรามาที่ Schedule นะครับ อ่าใน Schedule เนี่ยเราสามารถเลือกออกได้อะไรได้บ้างในโมเดลนี้ โมเดลเราจะออกอะไรได้บ้างใช่เช่น ถ้าโมเดลเราสมบูรณ์มีข้อมูลสมบูรณ์แค่ไหน มีข้อมูลมากน้อยแค่ไหน เราสามารถออกได้ตามนั้นเลย วันนี้ผมยกตัวอย่างคือตัว Room นะครับ อ่าขอโทษนะครับกดอ่าตัวนี้จะเป็นตัว Room Schedule นะครับ มาที่ Analyze ไปที่ Schedule นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัว Room Schedule ให้ดูนะครับ อ่า คลิกที่ Room กดโอเค อ่า ทีนี้เรามาดูว่าโมเดลเราจะเอาอะไรไปโชว์บ้างในตัว report ตัวนี้ ในตัว Room ผมจะเอาตัว Area มีพื้นที่เท่าไหร่ อ่าจำนวนห้องมีกี่ห้อง อ่า เอาเขาไป แล้วก็ตัว level ในแต่ละ level มีกี่ห้อง มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ name ถ้าเราใส่ข้อมูล name เราสามารถออกได้ number มีไหม ถ้ามีเราสามารถใส่ได้ room standard category type ถ้าโมเดลเราใส่ข้อมูลสามารถดึงออกได้เช่นกัน อ่า เรามาดูว่าเราจะเอาอะไรออกอีก ตอนนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆแค่แค่แค่นี้ก่อน ทีนี้เรามาดูว่า template เรา table เราคอลัมน์เราเนี่ยจะจัดให้สวยงามยังไง แล้วแต่ template ของเราเลยนะครับ ผมจะเอาเลเวลขึ้นก่อน จะได้ดูง่ายๆว่าแต่ละเลเวลมีกี่ห้อง มี name อะไร มี area เท่าไหร่ volume เท่าไหร่ จำนวนห้องมีเท่าไหร่ แต่ละ type มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Data ที่ผมใส่ในตัวโมเดลนะครับ อ่า แล้วก็มา sorting sorting by อะไร by level เพื่อให้สามารถดูง่ายว่า level ผม level หนึ่งของผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า แล้วก็มาที่ formatting สามารถคำนวณอะไรได้บ้าง area area ทั้งหมดเท่าไหร่ ผมก็ calculate total ไป volume ก็ calculate total ไปเขา total ไปผมผมมั่นใจว่าคนที่เล่น BIM หรือเล่น Revit เนี้ยเขาน่าจะรู้ในในในการเซตตรงนี้ ทีนี้คร่าวๆผมยกตัวอย่างแค่นี้ก่อน แล้วผมทำการกดโอเค ก็สามารถเห็นตัว report ของผมแล้วครับ ว่าหน้าตาของตัว report ของ Room Schedule ผมอะเป็นหน้าตายังไง ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แต่ละเลเวลของผมมี name อะไร มี number อะไร นี่คือ Data ที่ผมใส่คร่าวๆให้เห็นนะครับ แต่ละชั้น แล้วผมก็ทำการ export ตัว Room Schedule เนี่ยออกเป็น text file ซึ่ง Revit concept ของตัวตัวตัวงานนี้ก็สามารถทำได้หลายแบบ แต่ concept ของผมคือทำการออก export ออกเป็น text แล้วเอา text file ผมไปใส่ใน Power BI เพื่อโชว์ให้เห็นว่า report ของตัว Revit ไปใช้งานใน Power BI ให้เห็นภาพได้ชัดขึ้น ได้ง่ายขึ้นหรือเอาไปใช้งานต่อยังไงได้ยังไงนะครับ นี่ผมทำการเซฟไฟล์ตัว report ผมออกไปก่อน อ่าเลือกที่เก็บไฟล์ แล้วก็เซฟ ตัวนี้ผมได้หนึ่งไฟล์แล้วครับ ที่เป็นไฟล์ text ที่เป็น room schedule นะครับ และผมจะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็คือตัว furniture schedule นะครับ โมเดลเดียวกันเลยครับ อ่า กด schedule แล้วก็ไปที่ furniture แล้วเราก็มาดูว่าในโมเดลเรา furniture เรามีข้อมูลอะไรบ้าง แต่ละชั้นมีข้อมูลอะไรบ้าง ผมก็ทำเช่นเดิมครับ เฟอร์นิเจอร์ผมผมจะเอาตัวเขานับจำนวนหนึ่งละสองตัว Family ทำจาก Family อะไร มี Furniture Code ไหมถ้ามีอ่ะผมดึงไป แล้วก็มีอยู่ในเลเวลอะไรอ่ะผมดึงไป แล้วมีกี่ type ผมก็ดึงข้อมูลไป ขึ้นอยู่กับตัวโมเดลเรานะครับ ว่าละเอียดแค่ไหน อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นก่อนประมาณห้า ห้าตัว อ่า type อะไร ทีนี้ก็มาจัด format ว่าเราต้องต้องการเอาอะไรขึ้นก่อนอะไรโชว์แบบไหนนะครับ อันนี้ทั่วไปผมผมคิดว่าคนที่เล่นอยู่คงน่าจะทำได้อยู่แล้ว เป็น basic ของของคนเล่น Revit อยู่แล้วนะครับ อ่า ผมก็จัดคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ sort sort by อะไร เดี๋ยวผมก็จะ sort by โดย level นะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีว่าผมจะเอาอะไรไปโชว์ได้อีก ก็น่าจะประมาณนี้นะครับห้า ห้าอย่าง ถ้าใครมี Data ที่สมบูรณ์ก็ลองเล่นได้นะครับ ว่าจะจะโชว์ได้มากน้อยแค่ไหน อ่า ผมก็ sort sort by อะไร by level ใน level นี้มีกี่ type ผมก็ sort อีกอย่างหนึ่งก็ได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว type ในหนึ่งเลเวลของผมมีกี่ type อ่า มัน sort ให้ละเอียดขึ้น แล้วเราจะมาเห็นภาพว่าการที่เอาไปโชว์ในตัว Power บี ไอ จะเห็นภาพแบบไหนนะครับ อันนี้ในส่วนของตัว Revit ก่อน อ่า ผมกดโอเค ตัวนี้จะเป็นตัว Report Schedule ของตัว Furniture นะครับ เช่นเดียวกันเรามาเช็คดู แต่ละเลเวลมีกี่ type แต่ละ type มีอะไรบ้าง เช่นมีโค้ดอะไรบ้างนี่ผมลองใส่คร่าวๆให้ดูนะครับ แล้วมีนับเขาจำนวนให้ให้เรียบร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างเป็น concept คร่าวๆที่ผมทำให้ดูก่อน แล้วทำการ Export เหมือนกับตัว Room Schedule เลยนะครับ อ่า ไปที่ไฟล์แล้วก็ Export แล้วก็ออก Report ตัว Room ตัว Furniture Schedule นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูว่าสิ่งที่ผม Export ออกมาหรือทำ Report ออกมาจากตัว Revit จะเป็น text file หน้าตาแบบไหน ดูง่ายดูยากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วเราจะเอาตัวที่ได้ text file ตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงในอนาคต อ่าโอเค ผมเซฟแล้วครับ ตัวนี้มาเป็นตัว text file ที่เป็นตัว furniture schedule นะครับ อ่าหน้าตาจะออกประมาณนี้ บางคนอาจจะถนัดแบบนี้ อาจจะดูง่ายหรือดูยากอะไรก็แล้วแต่ แต่เนี้ยผมจะเอาไฟล์ตัวนี้ครับ ส่งไปให้คุณพานุที่เป็นวิทยากรอีกท่านที่เป็นดูแลทางด้าน Power BI นะครับ เพื่อพอดเป็นกราฟหรือแดชบอร์ดอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้ดูง่ายขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอส่งไปให้คุณพานุต่อนะครับ ส่วนของผมจะประมาณนี้นะครับ ฝั่ง Revit
ขอบคุณคุณภูวนาถนะครับ ผมพานุนะครับ จะรับหน้าที่ในการนำไฟล์จาก Revit เข้า Power BI แสดงออกเป็นกราฟ เป็นคอนเซปต์เพื่อให้ดูนะครับ อันนี้เห็นหน้าจอแล้วใช่ไหมครับ โอเค นะครับ ในโปรแกรม Power BI นะครับ จะรองรับไฟล์ได้หลากหลายรูปแบบมากมาย อย่างเช่น Excel Text เอส คิว แอล Access เป็นต้นนะครับ แต่ส่วนที่ผม ส่วนที่ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือจะนำไฟล์ Text จาก Revit เข้า บี ไอ ยังไงนะครับ <coughs> เมื่อได้ไฟล์จาก Revit ไฟล์เป็น Text มา ซึ่งไฟล์นี้มันยังไม่ ฮัลโหล อ่ะ ไฟล์นี้นะครับ มันยังไม่สมบูรณ์ มันยังเป็นข้อมูลดิบอยู่ เราต้องมีการแก้ไขจัดเรียงข้อมูลสมัย เพื่อให้ Power BI เนี่ย ดึงไปใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าเข้ามาแล้ว ตาราง Table จะเป็นยังไง สังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เขาไม่เห็นว่าข้างในข้อมูลคืออะไร เขาเห็นเป็นแค่คอลัมน์หนึ่ง คอลัมน์สอง คอลัมน์สาม คอลัมน์สี่ แต่ถ้าจัดเรียงเสร็จแล้วจะเห็นว่าคอลัมน์คืออะไร เป็น cost เป็น count เป็น family เมื่อเราจัดเรียงเสร็จนะครับ เราก็จะดึงข้อมูลเนี้ยไปใช้ในกราฟได้ สักครู่นะครับ เมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกกราฟที่เราจะออก แล้วก็นำข้อมูลที่เราต้องการใส่เข้าไป ก็คือลากมาใส่ได้เลยง่ายๆ อย่างเช่นอันนี้ที่ผมทำไว้แล้วก็คือ room นะครับ สักครู่นะครับ อันนี้คือผมทำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่งั้นมันจะเสียเวลามาก อันนี้คือ room ตัวอย่างกราฟใน room นะครับ ที่ดึงเข้ามา แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ เมื่อเราทำรูปกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ Publish ออกเว็บ เพื่อให้ทีมงานหรือผู้บริหารได้ดูข้อมูล ทำการ Publish ออกเว็บนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ดูเนี่ย แต่ละกราฟเนี่ยมันจะลิงก์กันหมด เรากดดูที่กราฟไหนนะครับ อีกกราฟหนึ่งก็จะแสดงออกมาเหมือนกัน เราสามารถฟิลเตอร์ดูได้ว่าเราต้องการดูอะไร นี้ผม Publish ออกหน้าเว็บแล้วนะครับ นะครับ เลือกคลิกดูตัวอย่าง อีกกราฟทุกอย่างจะลิงก์กันหมด เห็นเป็นเรียลไทม์ ซึ่งส่วนนี้ถ้าเป็น Excel ก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่จะต้องเขียนสูตรเพิ่ม ซึ่งมันจะวุ่นวายมาก แต่ทาง Power บี ไอ เนี่ยไม่ต้องเขียนสูตรเพิ่ม เพียงแค่ลากข้อมูลเข้ามา ก็จะเห็นเป็นกราฟได้เลย แล้วในส่วนที่ของผม Publish ออกมาเนี่ย Power บี ไอ อันเนี้ยของผมเป็นรุ่นเวอร์ชัน Desktop ซึ่งเป็นตัวฟรีนะครับ ถ้าเราต้องการให้ผู้บริหารหรือทีมงานเราโต้ตอบแก้ไขได้ ก็ต้องอัปเกรดเป็นรุ่น Pro หรือ Premium ซึ่งตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับครับ เราคลิกเลือกดูตรงไหน เลือกดู Area ปุ๊บ มันก็จะเห็นหมดทุกกราฟนะครับ แล้วก็ผมมีแนะนำอีกวิธีหนึ่ง เป็นการใช้ Add-on การใช้ Add-on ดึงข้อมูลจาก Revit เข้า Power บี ไอ โดย Add-on ซึ่ง Add-on เนี้ยจะมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน คือเมื่อเราซื้อ Add-on ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ Add-on ที่มาติดตั้งบน Revit และ Power บี ไอ ซึ่ง Add-on ตัวนี้ จะได้ในส่วนของที่เป็นแปลนเพิ่มขึ้นมา แปลนที่มีข้อมูล เพิ่มขึ้นมาลิงก์กับ Power บี ไอ คือมันจะง่ายขึ้นและเห็นเป็นรูปร่างรูปแปลนรูปห้อง เห็น Area เห็นมีห้อง type ไหน มีข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้จะง่ายขึ้นไปอีก แต่อย่าลืมว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะครับ ในตัวอย่างแปลนชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม เราสามารถคิดดูได้ว่าห้องไหนมีข้อมูลอะไร มันก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมาทันทีเลย นะครับ ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ ดูไม่ยุ่งยากด้วย ครับเลือกคลิกดูสามารถดู Library มีพื้นที่ Area เท่าไหร่มีจำนวนกี่ห้อง คลิกดูชั้นที่สาม ชั้นที่สามมีห้องอะไรบ้าง มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่มีจำนวนกี่ห้อง เราเลือกดูได้ว่าเราจะดูอะไร สมมติเราดูพื้นที่ stand มี area เท่าไหร่ จำนวนกี่ห้อง เห็นไหมครับมันก็จะช่วยกันประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเรา ไม่ชอบ Power บี ไอ ก็จะมีอีก หนึ่งโปรแกรมที่แนะนำนะครับ ซึ่งออกกราฟได้เหมือนกับ Power บี ไอ เลย นั่นก็คือ Tableau Tableau ก็คือการใช้งานจะเหมือน Power บี ไอ ก็คือนำข้อมูลเข้ามาเป็น text file Excel เอส คิว แอล ลากเข้ามา แล้วก็ออกมาออกกราฟได้เหมือนกัน ในส่วนของ Tableau นี้ก็ มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ทางลูกค้า จะเลือกใช้ว่า จะใช้ตัวไหน ในส่วนของผมก็คงจะมีหมดแค่นี้ครับ ที่จะเสนอเป็นการแนะนำคร่าวๆเป็นคอนเซปต์ เพื่อให้มองภาพออกและนำไปต่อยอดนะครับ ขอเชิญคุณนัทต่อได้เลยครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
โอเคขอโทษค่ะ ขอบคุณคุณภูวนาถแล้วก็คุณพานุด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ก็เป็นการโชว์การนำโมเดลตัวโปรแกรม Revit นะคะ เอา Data ไปทำใช้ประโยชน์ต่อในการรายงานหรือว่าการ report ค่ะ ไม่ทราบ ผู้ที่เข้าชมวันนี้มีคำถามไหมคะ พอดีวันนี้เรามีการ present เร็วนิดนึงเนื่องจากข้อมูลมันกระชับอะค่ะ สามารถถามคำถามได้นะคะ เข้ามาค่ะ ได้ยินไหมคะ ค่ะ
ได้ยินค่ะถามหน่อยค่ะถ้าถ้าสมมติว่าอย่างข้อมูลใน
เชิญค่ะ
Revit ของเรามีการอัปเดตข้อมูลใหม่อะค่ะของ Power บี ไอ นี้มันอัปเดตตามไหมคะหรือว่าเราจะต้องดึงข้อมูลกลับเข้าไปใหม่
มันสามารถอัปเดตได้ครับ แต่การอัปเดตเนี้ยมันจะต้องเป็นเป็นเหมือนกับว่า
อ๋อหมาย
Power บี ไอ ตัว Premium แล้วก็ sync ผ่าน เอส คิว แอล ผมตอบตอบสั้นๆแล้วกันว่ามันสามารถทำได้ครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่ในเวอร์ชันของตัว
ครับผม
Desktop นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ พอดีมีแชทเข้ามาถามค่ะว่าท่านมีท่านหนึ่งถามมานะคะ มีขั้นตอนการจัดไฟล์ ที เอ็กซ์ ที ให้แสดงผลใน Power บี ไอ ได้ไหมครับ ค่ะพี่ อยู่ในแชทค่ะ
อันนี้ขั้นขั้นตอนนะครับ ผมว่า search หาดูได้ในเน็ตได้เลยครับ ไม่ยากครับ อาจจะมีงงเล็กน้อยอ่าต้องดูนั่งดูคลิปดูได้ครับ ศึกษาดูได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับข้อมูลที่เข้ามา มันจะเป็นข้อมูลดิบ แล้วมันเหมือนกับว่า row ที่หนึ่งอาจจะหายไป row สอง row สามหายไป เราแค่มาจัดเรียงนิดนึงคราวนี้พอข้อมูลถูกต้องปุ๊บออกกราฟได้เลยครับ ครับผม
ค่ะ ท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถามได้เลยนะคะ <laughs> สงสัยจะโชว์ดีพี่ <laughs> โอเคคุณภูวนาถกับคุณพานุมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ไม่งั้นนะจะปิดการออนไลน์วันนี้นะคะ
ไม่มีครับฝั่งผมไม่น่าจะมีน่าจะมีฝั่งคุณพานุนะครับ <laughs> เพราะเราเขาเน้นอยู่แล้วว่ามันเป็น concept ที่จะโชว์ให้ดูว่าประมาณนี้ มันจะมี concept แค่คร่าวๆให้ดูว่ามีทางเลือกอะไรให้กับคนที่ใช้โมเดล Revit มากกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆการดึงดึงข้อมูลจาก Revit เข้ามาเนี่ยครับ มันสามารถดึงได้อีกหลายวิธีเลยครับอ่าอาจจะดึงเป็น Database ก็ได้ โอ ดี บี ซี ก็ได้ ก็อยู่ที่ว่าทางลูกค้าจะใช้แบบไหน สะดวกแบบไหนครับ ส่วนเข้า บี ไอ ก็ไม่น่ายากแล้วครับ <laughs> ถ้าข้อมูลถูกต้องออกกราฟได้แน่นอนครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรายังรอคำถามอยู่ไหมคะ หรือว่าให้นัดปิด <laughs> โอเค สักครู่นะคะ มีคำถามแชทเข้ามาค่ะ
บอกได้ครับ Add-on ครับ
ค่ะ
Add-on ชื่อ Tracer ครับผม ชื่อ Tracer รู้สึกจะประมาณ สองร้อย เหรียญครับ ถ้าผมเดาไม่จำไม่ผิดนะครับ
ตอนนี้มีผู้เข้าชมเข้ามาเพิ่มขึ้น <laughs> แต่ว่าไม่ได้ฟังเราไปเลยอยู่สองท่านสามท่าน ค่ะ ถามเพิ่มเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวให้เวลาสักครู่ค่ะ โอเค งั้นถ้าไม่มีต่อจากนี้ค่ะนัตตี้ขออนุญาตปิด การสัมมนาในวันนี้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้เนี่ย เว็บบินาร์ในวันนี้ก็เราคิดว่าหวังว่าทุกท่านนะคะ ก็จะได้รับเกร็ดความรู้แล้วก็ประโยชน์จากการฟังสัมมนาในวันนี้เอาไปปรับใช้งานนะคะ ให้ได้ให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนทีมงาน Twoplussoft ของเราค่ะ ก็จะ พยายามจัด live webinar แบบนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ประโยชน์กับลูกค้า Twoplussoft ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นัตตี้แล้วก็ทีมงาน Twoplussoft ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าจอยสัมมนาในวันนี้ค่ะ ส่วนงานหน้าเดี๋ยวจะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ